เลือกซื้อ CPU แบบไหนให้เหมาะกับตัวคุณ และแต่ละรุ่นนั้นแตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบให้ สวัสดีครับ ผมสนุกเกอร์ DIY Expert นะครับผมและคลิปนี้เราจะมาแนะนำการเลือกซื้อ CPU จากค่าย Intel นะครับในกลุ่ม CPU ที่เป็น Desktop หรือ CPU คอมประกอบนั่นเองครับผมซึ่งทาง Intel นะครับผมได้ทำการแบ่งระดับของ CPU ออกมาเป็น 4 ระดับด้วยกันครับใน Intel Core Processor นะครับได้แก่ Intel Core i3 สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปครับ Intel Core i5 สำหรับผู้ใช้งานด้านกราฟิกและเล่นเกมครับ Core i7 ครับสำหรับผู้ทำงานด้านกราฟิกระดับสูงเล่นเกมด้วยสตรีมเกมด้วย และที่สุดของ CPU ครับ Intel Core i9 ครับผมสูงสุดในบรรดา Intel Core Processor ครับโดยใน 4 ซีรีส์นะผมเราได้ทำการแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมนั่นคือกลุ่มแรกครับ กลุ่ม CPU ที่ไม่รองรับการ Overclock นะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปนั่นเองครับผมได้แก่ Standard Series และ F Series นะครับจะมีความคล้ายกันตรงที่มีค่าการคายพลังงานความร้อนหรือค่า TDP เท่ากันครับที่ 65 วัตต์ครับผมเริ่มด้วย Standard Series นะครับผมสำหรับข้อสังเกตของ CPU กลุ่ม Standard Series นะครับผมจะไม่มีรหัสลงท้ายชื่อรุ่นของ CPU ครับยกตัวอย่างเช่น Intel Core i7 11700 ครับ และมีชุดระบายความร้อนที่แถมมาในกล่องให้ด้วย จุดเด่นของ Standard Series นะครับผมจะมีชิปกราฟิก on CPU ครับ ซึ่งมีความสามารถทำงานกราฟิกได้ดีพอๆกับการ์ดจอแยกในบางรุ่นด้วยนะครับผม เพราะว่าจะมีชุดคำสั่งพิเศษที่ชื่อว่า Intel Quick Sync Video ที่ช่วยในการตัดต่อภาพตัดต่อวิดีโอ หรือการสตรีมวิดีโอขึ้นบนโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เป็นอย่างดีครับสำหรับกลุ่มลูกค้าครับที่ใช้ Standard Series นะครับผมก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่ใช้งานพื้นฐานทั่วไปครับแต่จะมีความยืดหยุ่นเพิ่มเติมครับสามารถรองรับการทำงานด้านกราฟิกได้อีกด้วย มาที่ F Series กันบ้างครับผมเป็น CPU ที่มีรหัส F ลงท้ายตัวรุ่นของ CPU นะครับผมเช่น Intel Core i5 11400F เป็นรุ่นที่ไม่มีกราฟิก on CPU นะครับทำให้มีราคาที่คุ้มค่าและถูกกว่า Standard Series ครับสำหรับกลุ่มลูกค้าของ F Series นะครับผมเป็นกลุ่มลูกค้าที่ใช้งานทั่วไปครับแต่จำเป็นจะต้องมีการ์ดจอแยกด้วยนะครับกลุ่มที่ 2 ครับผมเป็นกลุ่ม CPU ที่รองรับการ Overclock นะครับทั้ง 2 ซีรีส์นั่นก็คือ K Series และ KF Series ครับจะมีค่าการคายพลังงานความร้อนที่สูงขึ้นนะครับผมจาก 65 วัตต์เป็น 125 วัตต์ทาง Intel เองก็ไม่ได้แถมตัวชุดระบายความร้อนให้ ดังนั้นเราต้องซื้อชุดระบายความร้อนเพิ่มด้วยครับ เริ่มด้วย K Series ครับสำหรับ K Series นะครับข้อสังเกตง่ายมากครับ จะมีรหัส K ลงท้าย ยกตัวอย่างเช่น Intel Core i7 11700K นะครับสำหรับคุณสมบัติของ K Series นะครับผมจะมีกราฟิก on CPU ติดตั้งมาด้วยนะครับผมในตัว CPU ครับคือเราติดตั้งการ์ดจอแยกเพิ่มก็ได้ หรือไม่ต้องติดตั้งการ์ดจอแยกเพิ่มก็ได้ เครื่องก็สามารถทำงานได้ครับสำหรับจุดเด่นมี 2 ข้อใหญ่ด้วยกันครับ ข้อแรกคือรองรับการ overclock ครับ การ overclock คือการปรับแต่งความเร็วจากค่าโรงงานที่กำหนดไว้นะครับ เพื่อได้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนั่นเองครับ อย่างที่2นะครับผมสำหรับ K Series ครับถึงแม้ว่าจะไม่ทำการ overclock ก็ตามนะครับผมประสิทธิภาพของ K Series ก็จะมีความเร็วและการทำงานที่ดีกว่า Standard Series ครับเป็นเพราะว่าจะมีค่า clock speed เดิมๆสูงกว่า Standard Series นั่นเองครับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ใช้ Intel K Series นะครับผมเป็นกลุ่มลูกค้าที่ต้องการ CPU ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดครับผมและก็รองรับการ overclock หรือการปรับแต่งความเร็วให้สูงขึ้นนั่นเองครับเพื่อสำหรับการทำงานด้านกราฟิกระดับสูง การเล่นเกม และการสตรีมเกมในเวลาเดียวกันครับและสุดท้ายครับผม KF Series ครับสำหรับ KF Series ครับข้อสังเกตง่ายมากครับผมหลังชื่อรุ่นของตัว CPU ครับจะมีรหัส KF ตัวอย่างเช่น Intel Core i7 11700KF สำหรับ KF Series นะครับผมขาดไม่ได้เลยครับที่ต้องติดตั้งการ์ดจอแยกเพิ่มนะครับผมเป็นเพราะว่า KF Series นั้นจะไม่มีกราฟิก on CPU นั่นเองสำหรับจุดเด่นของ KF Series นะครับผมนั่นก็คือการรองรับการ overclock และถูกกว่า K Series ครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ KF Series นะครับผมเป็นลูกค้ากลุ่มที่ต้องการคล้ายๆกันกับตัว K Series ครับเพียงแค่ตัดกราฟิก on CPU ออกนะครับทำให้งานด้านกราฟิกอาจจะด้อยกว่าตัว K Series นิดนึงครับและ CPU ทั้ง 4 Series นะครับผมที่เพื่อนๆได้เลือกไปแล้วนะครับเราก็ต้องเลือกเมนบอร์ดที่ออกมารองรับกับ CPU ที่เพื่อนๆได้เลือกไปแล้วด้วยนะครับและในช่วงการ์ดจอแยกที่ขาดตลาดแบบนี้นะครับผมเราก็มีคอมเซ็ตแรงๆครับไม่ง้อการ์ดจอ 3 เซตให้เลือกตามนี้ครับ เซตแรกครับ เซตคุ้มเรียนได้ทำงานดีครับ 9,900 บาทครับ จากราคาปกติ 11,489 บาท มาพร้อมกับ CPU Intel Core i3 10100 Mainboard Gigabyte H410M RAM 8 GB และ SSD 240 GB พร้อมกับ Power Supply 600 วัตต์ และเคสเป็น Aero Cool เซต2 สเปคดี live stream ลื่น ราคา 13,390 บาท มาพร้อมกับสเปค Intel Core i5 10400 Mainboard Gigabyte S410M RAM 16 GB SSD 240 GB Power Supply 600 วัตต์ พร้อมกับเคส Gamdias E1 Elite ด้วย เซตสุดท้ายครับ เซต3 เร็วแรงตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับ ราคาอยู่ที่ 15,590 บาท มาพร้อมกับสเปค Intel Core i5 Gen 11 11400 Mainboard ASRock 510M RAM 16 GB SSD 480 GB มาพร้อมกับ Power Supply 600 วัตต์ พร้อมกับเคส Cougar ที่มีไฟ RGB อีกด้วย และนี่คือทั้งหมดทั้ง 4 ซีรีส์จาก Intel นะครับผมชอบซีรีส์ไหนชอบเซตไหนนะครับผมหรือจะจัดเซตประกอบเองครับผมเพื่อนๆก็สามารถแวะชมและซื้อสินค้าได้ที่ร้าน Banana Banana Equip ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับผมหรือสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ผ่านเว็บไซต์ www.bnn.in.th สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะเป็นสินค้าอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมที่ Facebook Fanpage นะครับ Banana และ Banana Equip นะครับผมสำหรับวันนี้ผมสนุกเกอร์ DIY Expert ต้องลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ